ช่างโฮมครับ วันนี้เราจะมาสอน อวิธีกระตุกมือนะครับ กระตุกแบบไม่เห็นชัดเจนว่า กระตุกแบบไหนลักษณะแบบไหน กรีดแบบไหน หน้ายางไอ้ชิ้นชิ้นยางจะออกมาแบบไหนนะครับมาดูนะครับไอ้ต้นนี้มันเป็นยางยางแห้งแล้วนะครับ คือเรามาไว้ทดลองมีด เป็นยางแห้งกันดูนะครับ นี่เป็นยางครับ ที่มันแห้งแล้วดูนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ยางแห้งเลยนะครับ แต่นี่เป็นมีดของช่างโฮมเองนะครับ มาดูว่าเวลากระตุกหน้ายางเป็นแบบไหนดูช่วงนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เดยมีดครับ เราใช้แบบสกิดก่อน ทุกครั้งไปครับ เห็นไหมครับ แล้วเวลากระตุกเนี่ย สังเกตไหมครับว่า เวลากระตุกอ่ะ เราจะกระตุกออกหนีจากต้นยางนะครับ เราไม่ได้กระตุกไปหาแกนนะ ถ้ากระตุกไปหาแกนเนี่ย อาจจะไปหาต้นเนี่ย มันจะโดนแกน เพราะฉะนั้นเวลากระตุกหน้ายางเนี่ย ต้อง ดึงออกมาครับช้าๆนะครับ เห็นไหมผมทำให้ดูช้าๆนะ เห็นไหมครับ ดูดีนะครับ เวลากระตุก เนี่ยครับ ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆครับ ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆ กระตุกออกนะครับ ดูอีกรอบนึงครับผม สะกิดหน้ายางก่อนนะครับหนึ่งครั้ง ดูว่าหน้ายางของเราเนี่ยอยู่จุดจุดไหน เสร็จแล้วก็วางเลยตรงนั้นแหละครับ ตรงที่เรากระตุกออกมาเมื่อกี้ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ออกจากหน้ายางไว้เลยครับ คนที่ยังไม่เก่งนะครับ พยายามครับ ไปหาครับต้นยางครับ ที่เขาทิ้งหรือที่เขาอะไรแล้วเนี่ยเอามาลองดูครับ นี่เป็นมีดตั้งมาดูครับ นี่เป็นยางที่ ดูครับ นี่ครับ อ่อนๆไหมครับ เห็นไหมครับ มาดูต่อครับกระตุกครับ ง่ายๆครับ เห็นไหมครับ เมฆก็ต้องคมนิดนึงนะครับ เวลากระตุก อันนี้ผมทำให้ดูช้าๆนะครับ เผื่อใครจะไปใช้เป็นแนวทางกรีดยางต่อไปนะครับ ไปฝึกดูครับ พยายามฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองครับ ขอบคุณครับ ช่างโฮมครับผม ยินดีครับ ให้บริการทุกท่านครับ